สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลงคลิปวิธีแกะตูดโลกระทะนะครับ เอาเหล็กออกครับ มีวิธีนะครับ ดูเลยครับ มาเริ่มกันเลย ครับ ใส่ถุงมือด้วยนะครับ
ว่าหูลืมอยู่แล้ว
ผมใช้มีดนะครับ แล้วแต่ใครถนัดนะครับ ค้อนนี้ผมใช้ค้อนบอนนะครับ หนักๆ ขี้ดินครับ ขี้ดิน ดินเยอะ ต้องหาเหล็กรองนะครับ หาเหล็กมันรองเคาะ ใช้เหล็กตัวนี้นะครับ นี่ครับ ลอง ผมไม่ลองตั้งแต่แรกครับ มันแตก นี่ครับ มันแตก ที่จริงต้องมาลองครับ ก็ออกด้วยครับ นี่ครับ
อ้ายเข้าใจไปแล้วว่า
นี่ครับ ออกแล้วครับ เห็นไหมครับ แบบนี้จะง่ายครับ นี่ครับ กระทะนี่ใส่น้ำนี่เนี่ยบางต่างหากวะ อันนี้ขายต่างหากครับ อีกราคาหนึ่งนะครับ กระทะครับ ทองแดงครับ ไว้ส่วนทองแดง นี่ก็อีกแบบหนึ่งครับ นี่ครับ ออกเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เหล็กรองตัวนี้ครับ นี่ครับ เหล็กรอง อะไรก็ได้ครับ รองให้มันพอดีนะครับ เคาะ นี่ครับ เคาะตัวล็อกนะครับ ล็อกเหล็ก นะครับ ง่ายครับ นี่ครับ เดียวครับ ยังมีตัวล็อกอีกตัวหนึ่งครับ ลองเคาะดูนะครับ ถ้าไม่ออกก็ค่อยเอาออกนะครับ คงผมจิ้มดู ออกแล้วครับ นะครับ นี่ครับ ครับ เป็นเหล็ก
เด้งมาหัวโมงเนี่ย
เอ๊ะ
โลว่ะ
โอ้โห เดี๋ยวตัวนี้ครับ เหมือนกันครับ ออกเหมือนกัน เอาเหล็ก เอาอะไรรองไว้ครับ นี่ครับ โอ้ รุ่นนี้เป็นตาสิแตกไฟเหรอ ถ้ารุ่นนี้กินไฟนะครับ นี่ครับ สุดยอด แต่ว่าไฟดูดด้วยนะครับ รุ่นนี้ระวังนะครับ ไฟดูดนะครับ
ซ่อมบ่
ไปกินหมูกระทะ สายหยังบ่มันขาดมันละดูด
เรื่องสายปรับอันความร้อนว่า
มันดูดพี้เด้ มันดูดหม้อกระทะพี้เด้
นั่นละ มันลงกาว
เออ
หม่องอันปรับเร่งรี ไฟฮ้อน ไฟแฮง มันดู มันเสียนะ ใส่ ไปยังมาเบิ่งดู
แบบนี้ก็เคยดูดเท่ากัน เนี่ย ในงานก่อสร้างก็ใส่กระทะแบบนี้เนาะ
เออ อันนี้ดูดอยู่แล้ว บ่หัวก็ดูด
อันนั้นเนี่ยดูดอยู่แล้วนะ
ดูด 100% นี่ครับ แบบนี้ไฟดูด 100% นี่ครับ
เตรียมศาลาวัดเลย
หม้อกระทะอันนึ่งข้าวไว้ก่อน เอาอันนี้เด้หนึ่ง
เออ
หม้อซึ้ง หม้อซึ้งจ่อดากเนาะ ต้มน้ำร้อน เอาน้ำใส่แล้วก็วางลง ไอฮ้อนขึ้นมา นึ่งข้าวเลยแหละ นึ่งข้าวเหนียวได้เลย ตะกี้ก็เอา เดี๋ยวนี้เขาไม่ขายแล้ว
นี่ครับ ออกแล้วครับ
อีหยังวะ มันตีกองเหล็ก ดูเรื่องวะ ตีกองเหล็กไป
เสร็จแล้วครับ
โอ้
ก็ดึงออก นี่ครับ ง่ายๆ ครับ
เต็มล่ำเลย
แล้วก็มีน็อตนะครับ น็อต นี่ครับ น็อตเกลียว เกลียวนี่ครับ ตัวเล็กขันออกครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ นี่ครับ